ครับส่วนในกรณีที่เราติดตั้งแบบ ชนคานนะครับ ชนคาน นะครับจำเป็นจะต้องอุดรูนะครับด้านบนสุดนะครับ เราก็สามารถที่จะแก้ปัญหาโดยการที่จะให้ระบายความร้อนออกได้นะครับโดยการเจาะนะครับ เจาะบริเวณ ผนังของอิฐนะครับ เจาะ1รูนะครับเจาะ1รูนะครับ ก็สามารถที่จะระบายความร้อนนะครับ ได้เช่นกันนะครับ นะฮะ เนื่องจากว่า นะครับอิฐเนี่ย มันสามารถที่จะ ความร้อนเนี่ยวิ่งจากข้างล่างขึ้นมาข้างบนครับ ครับแนวนี้ทั้งแนวนะครับ ทุกชั้นนะครับ จะเป็น ช่องนะครับสามารถที่ให้อากาศวิ่งได้นะครับนี่จะเราสังเกตเห็นว่า เราแก้ปัญหาเนาะถ้าชนคานนะครับชั้น2นะครับ เราจะเจาะเพียง1รู ก็เพียงพอนะครับไม่จำเป็นต้องเจาะ ทุกก้อนทุกรูทุกชั้นนะครับ อย่างนั้นบ้านเราจะพรุนแน่นอนนะครับเจาะแค่รูเดียวครับประมาณสัก1นิ้ว1นิ้วครึ่งเนาะเจาะนะครับแล้วก็ทำการใส่ไอตัวฮูดนะครับ ครอบกันแมลงนะครับวัตถุประสงค์คือเราต้องการแค่ ระบายนะครับความร้อนออกเท่านั้นเองนะครับ ตรงนี้นะครับ ตรงนี้ปิดนะครับออกไม่ได้นะครับ ถ้า ปกติ อยู่เหนือฝ้าเนาะอยู่เหนือฝ้าแล้วถ้า ไม่ได้จุดอุดรูนี้นะครับมันก็จะออกจุดสูงสุดนะครับ ออกจุดสูงสุด แล้ว เราจะเทนะครับเทคาน เททับคานนะครับแล้วก็หาเป็นเหล็กมาอุดเนาะนะครับมาอุดไว้ก่อนนะครับ ชุบน้ำมันแล้วอุดไว้ก่อนนะครับมีกี่รู อุดไปเลยครับทุกรูนะครับเอาเหล็กมาอุดไปเลยทุกรูนะครับ แล้วก็ อุดเสร็จก็ ทำงานปกติเลยนะครับใช้แบบเนาะใช้แบบสำหรับทับคานนะครับแล้วก็เทปูนทับลงไปนะครับ ปูนแห้งก็แกะแบบออกนะครับแล้วก็ดึงตัวเหล็กออก มันก็จะมีรูอยู่บนทับคานทุกรูนะครับ แก้ปัญหาเนาะอันนี้คือการแก้ปัญหานะครับ นะครับอันนี้ โอเคชนคานชั้น2ไม่มีรูนะครับชนคานชั้น2ไม่มีรูโอเค อากาศไม่ออกใช่ไหม ไม่ออกแล้ว ย้ายออกจากด้านบนนะครับ มาออกรูด้านข้างแทนนะครับ อันนี้คือควันไฟนี่ผม ใส่ความร้อนนะครับ จุดถ่านนะครับจากความร้อนจากฝั่งนู้นนะครับด้านล่างสุดนะครับ อัดอากาศเข้าไปนะครับพอไฟติดแล้วหยอดน้ำมันเครื่องเข้าไปนะครับเพื่อที่ให้มันเกิดควันนะครับพอมีควันปุ๊บก็ปิดเลยนะครับ ปิดเลย ร้อนร้อน นี่นะครับ ปิดไปเรียบร้อยนะครับ ร้อนจีเลย ยังออกอยู่นะฮะยังออกอยู่ นี่คือเจาะรูระบายด้านข้างนะครับ เคลียร์เนาะ นะครับอันนี้คือสำหรับชนคานด้านบนนะครับแล้วคิดว่า ไม่มีรูระบายนะครับก็เจาะรูนี่เห็นภาพชัดเจนนะครับ ควันไอความร้อนออกนะครับที่จุดนี้นะครับ ที่รูนี้เลยนะครับ ครับหลักการทำงานของ อิฐนะครับ Air Flow Block นะครับ ขอบคุณครับ